สวัสดีเด้อค่ะทุกคนมาเด้อมาเด้อกินอันเย็นตาโฟ อยากเฮ็ดผมเสริมสวยให้ลูกค้านี่ล่ะเพิ่งได้กินข้าวเที่ยง เย็นตาโฟ วุ้นเส้นมาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน มาเด้อมาเด้อทุกคนทุกคนแซ่บคัก ต้มเองกินเองเฮ็ดเองเพิ่งว่าง โอ้ยกว่าจะได้กินข้าวหิวข้าวเมื่อยข้าว ฝนก็บ่ตกดอกครึ้มครึ้ม มาค่ะมา กินถ้วยเดียวก็อิ่มดอก หิวข้าวหิวข้าว ลูกค้าเพิ่นเฮ็ดผมเฮ็ดเล็บไป ผู้เฮ็ดก็บ่ได้กินข้าวอดเอาค่ะอดเอาเพื่อความสวยงามของเพิ่น ของลูกค้าไผอยากสวยอยากงามก็มาเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโอ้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 ยุงเห็น ยุงกัดยุงกัด เย็นตาโฟใส่ไข่ เย็นตาโฟเส้นร้อนค่ะ แซ่บคือเก่าโอ้ยุงไหม ยุงก็กัดเดะเดี๋ยวนี้ ตกบ่น้อฝนอยู่ทางพู้นก็ได้ฝนตกบ่น้อ อยู่เมืองอุดรคือเป็นอึงตึงอึงตึง มืดอยู่แต่บ่ตก แฮ่งอ้าวไปหน้าซั้นตั่วบัดนี้ เอาให้เห็ดออกบ่น้อเก่าเอาหลายก็ได้ ข้าวเพิ่นก็แห้งขอลอแคแลแล้วเด้อข้าวน่ะฝนเอ้ยฝน มื้อนี้ไปไสบ่ได้อยู่บ้าน เสริมสวยให้ลูกค้าจ้ามื้อนี้เสริมสวยอยู่บ้าน ถ่ายเพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นสิว่าให้ ก็เลยบ่ถ่ายเพิ่น ถ่ายรูปเพิ่นตอนเฮ็ดผมก็แล้วเป็นบางคนค่ะบางคนเพิ่นก็ให้ถ่ายบางคนเพิ่นก็บ่ให้ถ่าย แล้วตามใจลูกค้า ขอให้เพิ่นสวยงามก็ดีใจแล้วล่ะผู้เฮ็ดให้ อยากให้แต่เขาเจ้าสวยงามหั้นล่ะค่ะ หิวข้าวอย่างหนักเลยท้องร้องก๊อกๆอยู่ ท้องร้องจอกจอกอยู่ โอ้ยยุงแหมยุงแหมโอ๊ยตายๆ อย่าวินหัวเด้อค่ะเด้อ ยุงกัด มันฝนครึ้มๆแหน่ก็ยุงมี ยุงก็หลาย หิวอย่างหนักเลย ขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ ซิมบ่ซิมบ่ซิมบ่ไผก็ได้ซิมนำบ่ มามามาเย็นตาโฟวุ้นเส้นใส่ไข่เด้อค่ะนี่ โอ้ยคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวแฮง ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนร่ำรวยทุกคน กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน